สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมขอบคุณที่กดติดตามและรับชมนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับผมสำหรับสมาชิกใหม่อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆรวมถึงเหรียญรุ่นใหม่ๆที่เข้ามานะครับผม สำหรับเหรียญนี้ที่นำมาให้พี่ๆรับชมกันก็จะเป็นเหรียญศาลากลางนะครับผม LuangPhoKasem KhemaKo นะครับ ปี 2517 นะครับผมนะครับ ปี 2517 นะครับเหรียญศาลากลางนะครับผมก็จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมที่เป็นเหรียญยุคต้นของท่านนะครับแล้วก็จะเป็นเหรียญรุ่นที่ท่านปลุกเสกเนี่ยยาวนานที่สุดก็คือ5วัน5คืนติดต่อกันนะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้เข้าพิธีสมโภชนะครับผมพระชัยวัฒน์ด้วยนะครับเป็นการปลุกเสกเดี่ยวอีกหนึ่งครั้งในตลอดทั้งคืนนั้นด้วยนะครับผมนะครับแล้วก็หลวงพ่อเกษมเนี่ยเหรียญนี้นะครับท่านก็จะเป็น คนที่กำหนดรูปแบบของเหรียญรวมถึงอักขระรวมถึงยันที่อยู่ด้านหลังด้วยนะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับเหรียญศาลากลางปี 2517 นะครับผม ลักษณะเหรียญเนี่ยก็จะเป็นรูปทรงกลมนะครับด้านหน้าจะเป็นหลวงพ่อเกษมครึ่งองค์นะครับผมแล้วก็จะมีชื่อท่านอยู่ด้านล่างนะครับผม เราหยิบเหรียญขึ้นมาอันดับแรกนะครับจดจำพิมพ์จดจำรูปแบบเหรียญเหรียญไม่บวมไม่อืดไม่อ้วนนะครับผมนะครับไม่พองออกมานะครับ อันดับแรกนะครับส่องเข้าดูที่ใบหน้าของท่านนะครับผมจดจำใบหน้าของท่านนะครับเห็นไหมครับ เชฟของหน้าเห็นไหมครับจะเลี้ยวเข้ามาหากันนะครับผม ดวงตาลึกคมชัดนะครับมีเม็ดตากลมทั้งสองข้างนะครับผม ดวงตาทางด้านซ้ายมือของเราหรือว่าตาขวาของหลวงพ่อเนี่ยจะใหญ่กว่า ทางซ้ายมือของท่านนะครับเห็นไหมครับตาฝั่งด้านนี้จะใหญ่ฝั่งด้านนี้นะครับผม นี่เบ้าตาลึกคมชัดนะครับเวลาเราดูเบ้าตาเนี่ยเห็นไหมครับถ้าเราตั้งเหรียญตรงๆเนี่ยก็จะเป็นเบ้าเป็นหลุมลึกเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ตะแคงขึ้นนิดนึงนะครับเอียงขึ้นนิดนึงเนี่ยเราก็จะเห็นเห็นไหมครับ นี่ครับร่องรอยการแกะบล็อกที่ลึกเข้าไปนะครับผม เส้นหน้าผากเป็นร่องลึกคมชัดนะครับ นี่ครับ นี่รอยปั๊มกระแทกกระแสยืดๆนะครับผมที่ใบหน้าของท่านนะครับ นี่ครับจดจำรูปแบบใบหน้านะครับผม นี่ครับกระดูกไหปลาร้านูนเด่นคมชัดนะครับถึงตัวเหรียญเนี่ยจะขนาดไม่ใหญ่มากนะครับรวมถึงตัวของหลวงพ่อนะครับแต่ว่าการแกะบล็อกของหลวงพ่อเกษมนะครับหลายๆรุ่นเนี่ยก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องความละเอียดแล้วก็ความคมชัดนะครับ นะครับดูริ้วจีวรต่างๆนะครับผมดูเส้นกระแสเหรียญที่อยู่รอบๆเหรียญเห็นไหมครับ นี่สาดกระจายออกมานะครับ ด้านล่างก็จะมีตัวอักษรพระเกษมเขมโกนะครับผมสระโอจะไม่ชนกับตัวท่านนะครับนี่เห็นไหมครับ นี่ ดูพื้นผิวเหรียญเห็นไหมครับนี่เราจะเห็นเส้นสาดกระจายที่ เป็นกระแสเหรียญออกมานะครับที่เกิดจากแรงปั๊มกระแทกนะครับผมนะครับ ขอบเหรียญจะเป็น2ชั้นนะครับผมนี่ครับจะตั้งเป็นสันคมชัดนะครับ นี่ ด้านบนขอบเหรียญด้านนอกนะครับเห็นไหมครับเขาจะมีเป็นเหมือนเส้นวิ่งนะครับผม นี่ ลักษณะหูเหรียญด้านบนก็จะกลมนูนเหมือนโดนัทนะครับ นี่ขอบเหรียญตั้งเป็นสันนะครับผม นี่เห็นไหมครับขอบเหรียญด้านในเนี่ยเขาก็จะลึก เข้าไปแบบนี้เลยนะครับ นี่ดูเส้นกระแสเหรียญคมๆชัดๆนะครับ แล้วก็พลิกมาดูรายละเอียดด้านหลังนะครับผมด้านหลังก็จะระบุวันที่นะครับ12 เมษายน ปี 2517 แล้วก็จะมีอักขระต่างๆนะครับผม รูเจาะหูปิ้นธรรมชาตินะครับมีคลิปปิ้นที่เกิดจากการตัดทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับผม เห็นไหมครับเป็นคลิปปิ้นตั้งขึ้นเล็กๆนะครับแบบนี้นะครับ นี่คลิปปิ้นนะครับผม จุดสังเกตแรกก็คือตรงเลข1ไทยนะครับผมเห็นไหมครับปลายจะเป็นเส้นแตกออกมาเหมือนปลายเข็มนะครับผม12 เมษายน ปี 2517 ตัวอักษรก็จะออกเป็นแท่งเป็นเหลี่ยมนิดนึงนะครับแล้วดูกระแสเหรียญยืดๆแบบนี้ครับทำให้เราพิจารณาได้ง่ายนะครับผมเห็นไหมครับ นี่ ตัวกระแสเหรียญยืดๆแบบนี้ครับตัวหนังสือจะไหลๆออกไปแบบนี้ นี่ครับ รวมถึงตัวอักขระก็จะเป็นแท่งเป็นสันคมชัดนะครับนี่ ตัวอักษรยืดๆนะครับ แล้วการแกะบล็อกสมัยเก่านะครับเขาจะชอบแกะให้มีเส้นแตกออกมาตามตัวอักษรเหมือนตรงเลขหนึ่งนะครับเห็นไหมครับ จะเป็นเส้นแตกออกมาเล็กๆนะครับเห็นไหมครับเนี่ยตรงจุดนี้ก็มีไหมครับเป็นแหลมขึ้นไปนิดนึงตัวอักขระตัวนี้ครับ นี่ดูเส้นกระแสเหรียญไหลๆ แบบนี้เลยครับ นี่อักขระตัวนี้จะเกยขึ้นมาอยู่บนขอบนะครับแล้วก็จะเหมือนมีรอยเหยียบบล็อกเห็นไหมครับนี่ตรงนี้เป็นโค้งๆแบบนี้นะครับ นี่ ส่วนขอบตัดก็จะเป็นการตัดตามยุคนะครับปี 2517 นะครับผมนะครับก็จะเป็นบ้างโนนต่ำโนนสูงสลับกันนะครับเวลาผมจำขอบตัดนะครับ ในเหรียญยุคเดียวๆกันนะครับก็จะพยายามจำว่าเหมือนหลวงพ่อนั้นหลวงพ่อนี้อันนี้ก็จะเหมือนแบบ เหรียญหลวงพ่อแดงรุ่น4อย่างเงี้ยครับหรือว่า เป็นเหมือนเหรียญหลวงพ่อคูณ17นะครับซึ่งเป็นปีที่ใกล้เคียงกันเห็นไหมครับ นี่ บางจุดก็จะตัดสุดใบมีดนะครับตัวฟันตัดเขาจะเห็นไหมครับเป็นเส้นขีดเนี่ย โนนต่ำโนนสูงสลับกันแล้วก็จะมี ช่องว่างช่องไฟเว้นวรรคนะครับผม เห็นไหมครับ นี่ ตัดแล้วก็ฉีกแบบนี้นะครับบางจุดเนี่ยก็ตัดได้เกือบสุดหรือว่าสุดใบมีดก็มีนะครับผม นี่ สำหรับเหรียญนี้ที่นำมาพี่รับชมมันก็จะเป็นเหรียญศาลากลางนะครับผมหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับปี 2517 นะครับผมขอบคุณพี่ๆสมาชิกที่กดติดตามและรับชมนะครับผมไว้ถ้าได้รุ่นอื่นเพิ่มเติมจะมาทำคลิปให้อีกนะครับ วันนี้ไปแล้วครับขอบคุณครับ